มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi นะครับ อยู่ในที่ประชุมก็มามีกันครบนะครับ ทั้งส่วนที่ เป็นทีมรองอธิการบดีผู้ช่วยอธิการ
มาประเมินครั้งนี้เนี่ย ต้องต้องเรียนว่าการประเมินคุณภาพภายนอกของสมศเนี่ยนะครับ มันจะครอบคลุมหลากหลาย ก็น่าที่จะได้ข้อเสนอแนะที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทางมหาวิทยาลัยเราเชื่ออย่างนั้นคณะกรรมการเขาจะได้นำไปวิเคราะห์ เบื้องต้นนะครับ พอเราได้ข้อมูลเบื้องต้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย กรรมการจะต้องมีการวิเคราะห์บอกกับท่านว่าเราจะขอมาวิสิตวันนั้นวันนี้จะมีคำถามเรื่องนั้นเรื่องนี้นะฮะ ให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็รวมทั้งมี เราจะยืนยันยังไงก็แล้วแต่ทางมหาวิทยาลัย มีข้อทักท้วงก็ อุทธรณ์ไปนู่นครับอุทธรณ์ไปที่คณะกรรมการอุทธรณ์ของ ส่วนใหญ่เราก็เชื่อว่าเชื่อว่าเชื่อว่ามหาวิทยาลัยไทยเราดับหลักที่หนึ่ง ในกรณีที่ประเมินแล้วคณะกรรมการเห็นว่าผลการดำเนินงานไม่เป็นไปตามมาตรฐานทางอุดมศึกษา ซึ่งอันนี้ก็ คงเป็นไปได้ยากนะครับ กรรมการชุดที่มาเนี่ยนะครับรอบนี้ก็จะมีอยู่สี่คนนะครับก็จะมีเมื่อกี้ท่านท่านท่านพิธีกรก็แนะนำไปแล้วก็จะมีท่านอาจารย์ดรปาริชาติแล้วก็มีผมไทยทิพย์สุวรรณกุลซึ่ง ก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนครับ
ก็ฟังที่คณะกรรมการพูดและเจตนารมณ์และวัตถุประสงค์ของสมศเราเข้าใจดีนะครับ ในพื้นที่บริบทแห่งนี้นะครับ ในแผน พัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ และก็แผนพัฒนาตอนภาคกลางตอนล่างสอง ในแผนยุทธศาสตร์ตามพระราโชบายให้เราทำสี่เรื่อง ในเรื่องการด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านการศึกษาและวัฒนธรรม ต้นทุนที่เรามีอยู่เนี่ยครับท่านพอมองออกเลยว่ามหาวิทยาลัยที่เนี่ยควรไปทางไหนกับสภามหาวิทยาลัยกรรมการสภาวิทยาลัยบุคคลภายนอกได้ประชุมกันนะครับ ก็เรื่องของการอาหารเรื่องการท่องเที่ยว เรื่องวิชาชีพครู เรื่องการค้าชายแดน ในที่สุดเราก็มาตั้งยุทธศาสตร์ของเราไว้เนี่ยสี่ประเด็นยุทธศาสตร์หนึ่งด้านการอาหารการท่องเที่ยว ในกลุ่มที่ห้าที่เราเลือกนะครับเพราะเราวิเคราะห์ศักยภาพแล้วถ้า ตรงนี้ก็จะเป็นผลทำให้เรามีโรงเรียนอานาชาติ เรามีหลักสูตรใหม่เกิดขึ้นมาหลักสูตรหลักสูตรเชฟในขณะเดียวกันราชภัฏอื่นก็ดูของจังหวัดของตนเองเป็นหลักเช่นเดียวกัน
ขณะนี้แผนยุทธศาสตร์ ห้า ปีอยู่ระหว่างที่เตรียมเข้านำสู่สภาเพื่อประกาศ หลังจากนั้นเนี่ยในส่วนของทีมคณะ และสถาบันและสำนักต่างๆ จะทำแผนยุทธศาสตร์รายปี โดยใช้แผนยุทธศาสตร์ ห้า ปีของมหาวิทยาลัยเป็นตัวนำร่อง
ก็เอาเอาเป็นลำดับเลยนะคะ ขอขอเป็นเชิญทางด้านอาจารย์สิทธิชัยก่อนเนาะด้าน
จะจัด กรอบการนำเสนอผลงานวิจัยตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยประเด็นที่หนึ่งค่ะ ประเด็นที่สองนโยบายของมหาวิทยาลัยจะสนับสนุนอาหารและการท่องเที่ยว นี้มหาวิทยาลัยก็ดำเนินการให้มีผลผลิตแล้วก็ผลลัพธ์ไปตามกรอบและนโยบายทิศทางของมหาวิทยาลัยวันนี้อาจารย์เข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการเนี่ยมากกว่า สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของจำนวนบุคลากรทั้งหมด
เราเนี่ยมาจัดลำดับมาดูซิว่าท่านอาจารย์ท่านใดท่านเชี่ยวชาญท่านเก่งอะไรเคยทำงานวิจัยด้านใดมาก่อนไปทำเรื่องกล้วยหอมทองนี้อีกดังนั้นเราไปหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับเราสามารถจะบูรณาการงานเอ่อเกิดนักวิจัยรุ่นใหม่ขึ้นมา
ดำเนินการเนี่ย ควบคู่กันไปนะครับ ก็จะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ
จริงๆแล้วในมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เนี่ยเรามีวัสดุอุปกรณ์นะคะหรือว่ามีทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ที่ใช้ในการเรียนการสอนนะคะรวมทั้งการพัฒนานักศึกษาเนี่ยค่อนข้างเพียงพออุปกรณ์นะคะรวมทั้งซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยได้ได้ให้มากนะคะเพื่อที่จะได้ถ่ายทอดผสมผสานกับการเรียนการสอนทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ย ในในยุคปัจจุบันก็จะ